สวัสดีค่ะ J K Scotland ไทยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือน แปด นะคะ ก็จะพาไปชมวัดนะคะ อันนี้คือวัดนะคะ วัดพุทธารามที่เมืองลีดนะคะ เมืองลีด อังกฤษนะคะ วัดนี้ วัดนี้ก็จะอยู่ที่ใจกลางเมืองลีดเลยนะคะ ก็เป็นบริเวณกว้างร่มรื่นนะคะ ที่วัดที่นี่นะคะ ถ้าขนาดนี้ถือว่าใหญ่นะคะ วัด วัดนี้นะคะ เพราะว่าที่ต่างชาติเนี่ย ถ้าเป็นมีตึกใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะคะ หลังจากที่เราเคยไปมา เพราะว่าเราส่วนมากเราอยู่ฝั่งสกอตแลนด์ก็จะไม่มีวัดที่ใหญ่โตขนาดนี้เลยนะคะ วัดนี้ถือว่าตึกที่ใหญ่มากที่เราเคยเจอมานะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์นะคะ ย้ายมาอยู่ฝั่งอังกฤษมาทำงานแค่นั้นนะคะ แต่ว่าก็เลยวันนี้พามาเที่ยวชมนะคะ วันนี้แวะมาไหว้พระนะคะ ก็ ก็เห็นแต่ด้านด้านนอกนะคะ เนี่ยก็คือเลขที่นี้นะคะ เลขที่ สี่สิบห้า นะคะ วัดพุทธารามลีดนะคะ วัดนี้นะคะ แวะไปเที่ยวชมได้นะคะ อยู่ใจกลางเมืองค่ะ เมืองในเมืองเมืองลีดนะคะ อันนี้ก็ใหญ่โตนะคะ เส้นทางก็รถติดค่ะวันนี้ที่เราไป เพราะว่าวันนี้มีแข่งฟุตบอลนะคะ ที่ลีดก็จะมีลีดยูไนเต็ดนะคะ แข่งฟุตบอลกันพอดีรถก็จะติดนิดนึง แต่ว่าบริเวณวัดก็ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมาก แล้วก็กว้างเย็นสบายนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนเยอะเลยนะคะ อยู่ด้านหน้า เราก็แวะชมแต่ด้านหน้านะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ก็ประตูก็ปิดหมดเลย ก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มีงานสำคัญสำคัญที่มีคนมาที่วัดมากมายนะคะ เห็นโปรแกรมที่วัด อันนี้เป็นป้ายอยู่ด้านหน้าวัดนะคะ ด้านหน้าวัดพุทธารามลีดนะคะ ก็บอกบุญญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะคะ เพราะว่าบูรณะอาคารนะคะ ตึกที่ก่อสร้างมาตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งวัดมาก็ยังไม่ได้บูรณะหลังคาใหม่นะคะ หลังคาก็พบว่ามีการรั่วซึมนะคะ ในช่วงฤดูหนาวก็จะมีอากาศ เอ่อ ก็จะมีหิมะตกนะคะ ก็อากาศหนาวเย็นมากนะคะ ก็อยาก ทางใครมีจิตศรัทธาก็เชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ผ่านเข้าไปที่วัดนะคะ ก็จะเป็นตึกมหาลัยนะคะ มหามหาลัยยูเอ่อลีด University นะคะ ก็จะมีหลายอาคารนะคะ อันนี้ผ่านอยู่ใจกลางเมืองลีดเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมืองลีดก็เป็นเมืองใหญ่นะคะ อยู่ทางตอนเหนือเหนือของอังกฤษนะคะ เมืองลีด แล้วก็ออกเอ่อก็จะมีทีมฟุตบอลขนาดใหญ่ด้วยนะคะลีดยูไนเต็ดด้วย อันนี้เป็นใจกลางเลยนะคะลีด ที่อ่าอันนี้เป็นทางที่เราเดินทางไปวัดนะคะ ก็จะผ่าน อันนี้ก็เป็น University เหมือนกัน เป็นแผนกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ University of Art นะคะ อันนี้เป็นอาคารศิลปะนะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ เมืองลีดก็จะเป็นเมืองขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่เราผ่านๆมา